โอ้โหกีตาร์ สี่พันสี่ร้อย นี่เสียงดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ได้อยู่นะ
สุดๆบอกเลย
เออ
ถ้าจะให้เสียงดีขึ้นเนี่ยต้องถอดน็อตตัวนี้ออกด้วยนะครับผม เป็นเทคนิค
ใช่หรือเปล่า
เปล่าน็อตหลุด <laughs> มันเป็นเทคนิคส่วนตัวที่น็อตนี้ห้ามใส่อ่า
เออ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ Boy ห้าสิบเก้า Shop นะครับ วันนี้ ห้าสิบเก้า Review อี พี ที่เท่าไหร่พี่
อี พี ที่หกครับผม
อ่า วันนี้จะมารีวิวกีตาร์ที่เรียกได้ว่าราคาจับต้องได้สุดๆอืม
อ่า กีตาร์ราคาประหยัดที่เป็น Relic ด้วยอ่าสวยงาม
อ่า อ่ะ ขอเกินราคาแล้วกัน ห้าพัน บาทมีทอน
ใช่ครับผม
มีทอนเกิน ห้าร้อย บาทด้วย
ใช่
เออ
แน่นอนเลย
มันคือกีตาร์จีนนะครับ กีตาร์ของประเทศจีนนั่นเอง
ใช่
แต่ว่าไม่มี
ไม่มีโลโก้ no logo ก็คือไม่มียี่ห้อครับผม
ไม่มีโลโก้
อ่า
ก็จะเรียกกันใน เอ่อ ในกลุ่มว่ากีตาร์ Relic
อ่า ใช่ครับผม
อ่าครับผม อ่ะ เราเริ่มจากสเปคก่อนไหมพี่
อ่า ได้เลยครับ
body เป็น basswood
ใช่ครับ
น้ำหนักโคตรเบา
เบามากตัวนี้ได้
น่าจะสามโล สามโลถ้วนอะ
ต่ำต่ำกว่าสามโลนิดนึง ประมาณสองโลเก้า
เออ เบามาก
เบามาก
แล้วก็จริงๆ ลูกบิดที่มาเดิมๆ มันจะเป็น
วินเทจธรรมดา
วินเทจธรรมดาเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
ใช่
แล้วก็จะมี string T
ใช่เป็นสองตัว
มาสองตัว
อ่า
ครับ แล้วก็ nut นั่นเป็นพลาสติกนะพี่
ใช่ เดิมเป็นพลาสติกใช่
พลาสติกนะครับ คอ คอจะเป็นเมเปิล
เมเปิลใช่
ขัดขัดมานิด นิดนึง
เป็น Relic อ่า
อืม แล้วก็ fingerboard จะเป็น rosewood นะครับ
ถูกต้อง fret เป็นนิกเกิลครับผม
อืม fret เป็นนิกเกิล ตอนเดิมๆ
medium
เดิมๆมันจะเป็น medium
medium ใช่ครับ
radius น่าจะประมาณ สิบสองสิบสี่
สิบสี่
ได้ไหมพี่เพราะมันแบนมาก
สิบสี่อ่า ใช่ครับ
คอจะเป็นประมาณ U shape ไม่ได้ C shape แบบ
อ่า
Fender นะ มันจะแบนกว่า
อ่ะ ถูก ใช่
แล้วก็ Pick up จะเป็น สาม Single Coil นะครับ
ใช่สีก็
เป็น
สี pickguard ก็จะเป็น
Mint Green
mint green ออกไปทางครีมครีมนิดนึงใช่ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็น knob เดิมทั้งหมด
แล้วก็ Pick up จะเป็นเซรามิก
ใช่ครับ
ทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ แล้วก็
ใช่ครับ
หนึ่ง volume สอง tone selector ห้า ทาง อ่า bridge ก็เป็นแบบสไตล์วินเทจ หกน็อต
น็อตหกตัว อ่า เป็นหก point เสา
ครับผม แล้วก็ อ่า เรียกว่าอะไรนะ ตรงเนี้ยเป็นได้เป็นบล็อก
บล็อก
บล็อกเล็ก
บล็อก อ่าใช่เป็นบล็อกครึ่งหนึ่ง
บล็อกเล็กเลยครับแล้วก็มีนี่ Relic ด้านหลัง ถลอกหัวเข็มขัด
ถูกต้อง
เอ
<laughs>
อ แต่จริงๆ อ่า ยี่ห้อเนี้ยมันจะมี Telecaster ด้วย
ใช่ เดี๋ยวเราจะมา
อ่า
ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
Telecaster วันนี้มากันที่ Strat ก่อน
อืม ส่วน finish น่าจะเป็น poly ที่เอามาขัดไว้พี่
ใช่ ถูกต้อง
เพราะว่ามันไม่น่าไม่น่าใช่ในโตครับ
ก็คือเขาเคลือบมาปุ๊บแล้วก็เอามาทำให้ทำ relic สุดท้ายตอนหลังก็
อืม อืม
ทำให้มันด้านให้มันรู้สึกว่าถลอกให้มันรู้สึกว่าไม่ใหม่ครับอ่า
ครับ อืม แล้วก็ มีอะไรอีกไหม
นี่มีด้วยนี่ด้วยรอย บุหรี่บุหรี่เป็นไงเฟี้ยวป่ะ
อ๋อต้องมี
เหลือกินรอยบุหรี่
ต้องมี พวกคนจีนชอบสูบบุหรี่
อ่า
ใช่ป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> เออ
ไม่ใช่ใช่ไหม โอเค แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่
อ่าก็ไม่มีละวงหลักๆก็จะประมาณนี้สเปค ใช่
ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูรอย Relic นี่ครับ ก็คือจริงๆ Relic มาก็จะคล้ายๆกัน
ใช่รอยจะคล้ายๆกัน
อืม อืม แล้วก็สี อ่ะ มีอะไรบ้างพี่
สีก็จะมีตอนนี้ที่มีของก็จะเป็นสี Sunburst
อืม
สีแดงตัวนี้ครับ
อืม จะคล้ายๆ Fiesta Red
อ่า ดัก อ่าใช่แล้วก็เป็นสี Sonic Blue ตัวนี้
อืม
แล้วก็เป็นสี Shell Pink สีชมพู
อ่า
อ่าประมาณนี้
สีดำหมด
สีดำหมดใช่ครับก็จะประมาณนี้
โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ว่าที่เราเอามาสองตัวเพราะว่าอะไรพี่
วันนี้เราจะมาเทียบให้ดูเลยว่า เวลาโมแล้วเสียงจะเป็นยังไงแล้วต่างจากเดิมยังไงโอ้โหอันนี้มันเป็น
อ่ะ
หลายคนยังไม่เคยทำคลิป
อืม เรียกได้ว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่า
อ่า
แล้วก็เสียงมันจะไปได้ไกลแค่ไหน
ใช่ ใช่
อ่า ก็คือเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าถ้าสมมติว่า
อ่า
เอ้ย มีความคิดที่อยากจะ อ่า modify
อ่าเอาไปโมต่ออ่า
อืมกับกีตาร์อันเนี้ย
ใช่
มันจะไป ได้ถึงขนาดไหน แล้วก็รายละเอียดตัวที่
ใช่
modify อ่ะ มันมีอะไรบ้าง
อ่าใช่
อ่า โอเค ซึ่ง อ่ะ แต่ว่าตัวตัว standard ตัวเนี้ยก็มีโมมานิดนึง ก็คือเป็นลูกบิดล็อกสายมานะครับเป็นโกโตะ
อ่าเปลี่ยนลูกบิดเราสายโกโตะใช่
แล้วก็
เปลี่ยน nut
เปลี่ยน nut เป็นอะไรพี่ อันนี้
อันนี้เป็นทัชคิวกับเทคครับผม
อืมแล้วก็ถอด string T ออกไปอันนึง
หนึ่งตัว ใช่
แล้วก็นอกนั้นก็เดิมหมด
เดิมๆเลยใช่ครับตัวนี้
เดิมหมดนะครับ ก็คือเดิมหมด ส่วนตัวนี้
อ่ะ
อ่ะ ตัวนี้ใช้งบประมาณในการ
ตัวนี้
modify เท่าไหร่พี่ พอจำได้ไหม ผมว่าไม่เกินแปดพันป่ะ
อืม ใช่ประมาณ
อืม
แปดพัน ถูกต้องแต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่ได้ตัวนี้มันยังไม่ได้ถูกเปลี่ยนลูกบิด
อ่ะประมาณแปดพัน อืม
อ่าก็จะประมาณนี้ก็จะ
เริ่มจากหัวแล้วก็ได้พี่
เริ่มเริ่มเลย
เริ่มจากหัวสติกเกอร์
เริ่มจากหัวเลย
เป็นใส่สติกเกอร์ Fender นะครับ
อ่าใช่ตัวนี้ก็เพื่อความสวยงามไม่เฉยครับไม่มีอะไรมากแล้วก็เปลี่ยนลูกบิดเป็นโกโตะรุ่นวินเทจแล้วก็
แล้วก็ อืมอืม
Relic ด้วย
อืมแต่ว่าไม่ได้ล็อกสายนะครับ
มันก็จะด้านๆหน่อย อ่าแล้วก็เปลี่ยน nut เป็น Tus Q Graph Tech เหมือนกันก็คือเหมือนตัวนี้ครับอ่า
อืม ครับ
แล้วก็ วงจรก็จะถูกเปลี่ยน pot ทั้งหมดเลยเป็น
เปลี่ยนหมดเลย
ซี ที เอช อ่า Selector เป็นอ่า ซี อาร์ แอลยู
อืม
เอส เอ ครับผม แล้วก็ Pick Up ตัวหลังถูกเปลี่ยนเป็น
ซิมูดันแคม
Seymour Hot Rail
ฮอตเร็วครับ ตัวแรงเลย
อ่า แล้วก็รูแจ็คเป็น Switchcraft เดินวงจรใหม่โดยที่ผมเองผมผมทำเองแล้วก็
อืม ครับ
Pick Up น่าจะเป็นคู่เดิม
อืมพูดเลย
คือทั้งเครื่องเนี่ยยกใหม่หมดเลยยกเว้น Pick Up คู่หน้าคู่เดียว
อืม
ใช่ที่เหลือเปลี่ยนใหม่หมดเลยก็จะประมาณนี้ครับหลักๆอืม
ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ว่าเดิมๆมาส่วนใหญ่เขาจะไป level fret ไม่ก็เปลี่ยน fret กันเนาะเพราะว่าเดิมๆมามันขอบ
อ่านิดนึง
fret ค่อนข้างจะคมหน่อย
อ่างานไม่ค่อยมันมันจะไม่ได้เนี้ยบมากใช่ตามราคา
อืม ก็ตามตามราคาตามราคา
ครับผมใช่
ครับผมก็อ่ะ เราจะลองเทียบกันเลยว่า เสียงเป็นแบบไหนนะครับ
อ่าเรามาฟังเดิมๆก่อนเลย
แต่ว่าก็คืออ่ะต้องบอกก่อนว่า setup เหมือนกัน เพิ่ง setup เสร็จเมื่อกี้เลย ใส่สายเบอร์
อ่า แล้วก็
เก้าจุดห้า สี่หก
สี่สี่อ่าสี่หกผู้ผิดอ่า
ของ Andy Ball นะครับ
นี่ ใช่ครับ
แล้วก็ตั้ง action ให้มันเท่ากันหมด อืมเพื่อ
ใช่ อันนี้ก็เป็นเบอร์เบอร์ใหม่แนะนำเลยครับ
อืม
ก็คือ ตัว ตัวสามสายบนจะเป็นเบอร์สิบแล้วก็สามสายล่างก็จะเป็นลดออกมาอย่างละครึ่งเบอร์ถึงเบอร์หนึ่ง
อืม
ก็เป็น เก้าจุดห้า สิบสอง แล้วก็สิบหกอ่าโอเคครับ
ครับผม
ส่วน setup วันนี้ก็จะเป็นสาย Steel Cable เหมือน
เป็น
เดิมครับผม
Steel Cable เข้า Overdrive เป็น Jan Ray นะครับ แล้วก็ Distortion จะใช้เป็น Rat Loco Rat
White Face ลี
แล้วก็ไปที่เอ่อ Strymon Iridium แล้วก็ไป Radial เจ ดี ไอ นะครับ แล้วก็เข้า Soundcard นะครับผม
ใช่ครับ
โอเค ก็ เริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกัน
ฟังเสียงกันเลยครับผม
อืม อืม เดี๋ยวเราจะมาลองเสียงนะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่ Clean แล้วก็ไป Overdrive แล้วก็ไป Distortion เลยนะครับ
อ่า
โอเค
อืม
Clean ก็จะประมาณนี้
ใช่ครับ
ก็ ใช้คำว่าพอใช้ได้ผมว่าผมว่าพอใช้ได้
ใช่ เรียกว่าคุ้มราคาครับผม
พวก neck neck กับตัวผสมอะผมว่าโอเคนะ
ดี ใช่
เพราะว่าเซรามิกมันจะให้ output ที่มันค่อนข้างจะเยอะกว่าพวก Alnico ใช่ไหมพี่
ใช่ก็จะมีความคมกว่าอ่าแอนิโคหน่อย
มันก็เลย อืม
ความคมของปลายเสียงแหลมอะไรเงี้ยอ่า
อืมแล้วมันมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไร
พุ่ง
ใหญ่ๆหน่อยนะ
อ่า
อืม โอเค ลองไป drive กับ disc ดูนะครับ
อ่าครบ ทั้ง overdrive และ dist
อืมครับแต่ว่าเดิมเลยอะผมรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างจะจี่มากนะถ้าแบบโดนกับพวก
อ่า
drive ไปอะ
ใช่
เดิมมาค่อนข้างจะจี่เพราะว่าอาจจะมันไม่มีการชิลไม่มีการ
ถูกต้อง
wiring ที่ ที่ได้ไม่ได้มาตรฐานขนาดนั้นนะผมรู้สึกว่า
อ่า ใช่มันก็คือเขาไม่ได้ไม่ได้พ่นกาวแล้วก็ไม่ได้ลงกาไฟไม่ได้อะไรมาให้ใช่ครับ
แบบนั้นอืม อืม ครับอืม ก็เอาตัวนี้พ่นกาไฟมาด้วยใช่ไหมพี่
ใช่
อืมโอเคต่อไปเราไปลองตัวที่ modify ดีกว่า
อ่ะ
สดๆเลยนะครับ
อ่าเสียง clean เป็นไงบ้างครับ
มวลผมว่ารู้สึกว่ามัน ย่าน high มาเต็มขึ้น
อ่า
มันมี ความพุ่งแล้วก็มีความอิ่มขึ้นนะ
อ่ามีเนื้อมีหนังมากกว่าเดิมหน่อย
อันนี้อันนี้อันนี้ก็คือปิกอัพเดียวกันเลยนะ
ปิกอัพเดิมแต่ถูกเปลี่ยน
อันนี้ผมพูดในอืม
ถูกเปลี่ยน pot มาแล้วก็เปลี่ยนค่า pot ด้วยเปลี่ยน capa ด้วยใช่แล้วก็สายวงจรที่อัปเกรดที่
คาปา คาปาด้วยใช่ไหม
เป็นแบบเรียกว่า
สายถักสายถักอืม
high grade เลยอ่าสายถักเลยใช่ครับ
แล้วก็เหมือนตัวคาปาจะใช้เป็นตัววินเทจ
ตัวนี้จะเป็น Aerowalk
อืม
จุดศูนย์สองห้า
อ่า
อ่า
ก็คือนั่นแหละ
เป็นวินเทจ
ผมรู้สึกว่าเสียงมันก็น่าจะ clean มันเพราะขึ้น
ใช่กลมขึ้นอ่ามันกลมขึ้น
มันมีน้ำมี มันมีน้ำมีนวลขึ้น
อ่า
อืม
ส่วนตัวหลังเดี๋ยวต้องเราต้องมาฟังเสียงแตกกันดูอีกที
ใช่เพราะว่า clean น่าจะ มันคลิปเลยนะเมื่อกี้มันออกแตกนิดๆเลยนะครับโอเค
อ่า แรงกว่าเดิมครับผมอ่า
ลอง ลองเสียงแตกดู
อ่าเรียบร้อย
อืมก็คือ จุดประสงค์ของเจ้าของกีตาร์ตัวเนี้ย
อ่ะ
เหมือนเขาก็อยากให้มันเป็น เล่นได้ครอบคลุม นั่นแหละ
อ่า
แต่ว่าก็เหมือนว่า กีตาร์ไอ้ Relic อันเนี้ยก็มีคนที่แบบว่าอัปเกรดปิกอัพที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้ใช่ไหมพี่
ใช่มีเยอะมีเยอะแต่ว่า
มีแบบว่าที่เป็น bare knuckle ทั้งเซตอะไรเงี้ยก็มี
ใช่อันเนี้ยคือผมมันจะแนะนำเจ้าของกีตาร์ตัวนี้ว่า คือจะโมในงบที่น้อยที่สุดแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่เยอะที่สุดอ่า
อืม น้อยที่สุดเลย <laughs> อันนี้ก็อันนี้ก็เหมือนได้ไอ้นี่อีกตัวนะ
อ่า
ค่าโม
ใช่ก็คือ อย่าอย่าอย่าไปโมเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะไหล
เออแต่ผม
หรือไม่หรือไม่ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือโมให้สุดเลยทุกอย่างเปลี่ยนให้หมดเลยแล้วก็
อืม
พอเล่นเบื่อปั๊บแล้วก็ซื้อ body เอ็มเจ
อืม
ที ซื้อคอมิวสิคมาประกอบใส่เลย
เออ นั่นก็คงไม่ <laughs> เครื่องเจทีเลยนะ
จบเลยยก <laughs>
เออ แต่ว่าตรงเนี้ยผมก็เคยเอาไปเอาไปเล่นมาหลายรอบเหมือนกันเคยยืมเจ้าของเพราะเพราะตัวเจ้าของเองเขาเขาเล่นอยู่ที่บ้าน
เออ อ่า อ๋ออันนี้เจ้าของก็เป็นเพื่อนทอยอ่า
ผมอะ ใช่ผมอะเอาไปลุยมาหลายงานแล้วบอกว่า คนในวงชอบทักว่าเอ้ยเอา Fender Custom Shop มาเลยเหรออะไรเงี้ย
<laughs>
บอกว่าไม่ใช่นะครับเนี่ยแต่ว่ามัน
เออ
feel มันแบบว่าโอเคอยู่เล่นเล่นได้อยู่อะไรเงี้ย
ใช่ เรียกว่า เดิมๆเนี่ยคือเรียกว่าคุ้มราคาคุ้มคุ้มราคามากครับเกินเกินค่าแต่ว่าไม่ต้องเอาไปเทียบกับสามสี่หมื่นนะครับผม
อืม ใช่ใช่ เออไม่ได้
ผมบอกก่อนว่ามีคนทักมาหลายคนมันเทียบกันไม่ได้ครับ
ครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของคนเล่น
ไม่ต้องไปเทียบกัน ใช่ใช่
อืม
ถ้าอยากถ้างบเท่านี้อ่ะผมบอกเลยไม่มีตัวเลือกไหนที่ ดีกว่านี้แล้ว
อืม
ในราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ย
อืมอ๋อบอกเลยดีกว่ามันราคาอยู่ที่
เรียกว่า
สี่พันสี่ร้อย บาท
ใช่
แต่ถ้า Tele มันจะเหมือนจะ
สี่พันหกร้อยครับผมอ่า
อ่าแพงกว่าสองร้อย
ใช่
ครับแต่ว่าไม่มีคอขาวนะ ยังไม่มีที่เป็นเอ่อ
ใช่
Maple Fingerboard นะครับ
เมเปิลเออ ใช่ใช่
นั่นแหละก็ test เพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมแล้วกันว่า
ใช่ ใครที่
อยากจะโม
ถูกต้องหรือว่าคนที่กำลังหากีตาร์ที่ราคาไม่เกิน
อืม
ห้าพัน บาทสำหรับเดิมๆนี้ก็เรียกว่าโอเคไปได้ครับผม
อืม ครับ ใช่
เรียกว่าดี
ซึ่งตอนนี้ท้องตลาดอะราคากีตาร์ที่มันไม่ถึง ห้าพัน นี่
มันเริ่มเยอะแล้วอ่า
แข่งขันกันแบบ
ใช่
สนุกมากครับตอนนี้โอเคแล้วด้วยแบบ สถานการณ์ตอนนี้ก็แบบคนอาจจะอยากประหยัดหากีตาร์แบบเออมาซ้อม
ใช่ ซ้อมมือใช่ครับผม
ซ้อมมืออะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้ให้
ใช่
feeling ที่ที่ดีอยู่นะ
อืม
พวก
กีตาร์
resonance มันค่อนข้างจะอะคูสติกก็น่าจะ
ใช่
ดีอยู่นะการสั่นสะเทือน
แล้วก็
ที่คออะได้อยู่
เรียกว่ากีตาร์ Relic ในราคาแบบราคาถูกๆอ่ะ
อืม
มันมีน้อยในท้องตลาดอ่า
อืมส่วนใหญ่จะเป็นพอลียูรีเทน
ถูกต้อง
เคลือบหนาๆมาเลยอะไรเงี้ย
น่าจะเป็นน่าจะเป็นแบบน้อยครับไม่ถึงสองสามแบรนด์อะไรเงี้ยอาจจะน้อยมากอะไรเงี้ย
อืม เพราะส่วนใหญ่มันจะแตะแบบหมื่นเลย
ใช่ถูกต้องครับผม
อืมครับ
ใช่
ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ด้วยการ wiring ที่มัน wiring ใหม่ผมว่าเสียงมันค่อนข้างจะ มีความสะอาดขึ้น
อืม
อืม
อ่าอันนี้ต้องถามคนเล่น
อืมใช่
แต่ส่วนตัวที่ลองมาแล้วก็คือพยายามทำให้ให้มันมีเนื้อมีหนังมากกว่าเดิมแล้วก็
อืม
ฟังแล้วเพราะกว่าเดิมแหลมที่มันมีประกายเหมือนเดิมแต่ว่าให้มันกลมเพราะให้มันนวลอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวหลังที่อัปเกรดก็คือเพื่อให้มันเล่นเพลงร็อกได้เล่นได้แบบครอบคลุมอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ครับ ได้เลยใช่ เพราะว่า Hot Rail ค่อนข้างจะแรงมากนะแต่ถ้าใครอยากที่มันได้อ่ะ
ใช่
low output กว่านี้มันก็จะมีเป็น
ก็
Cool Rail
ใช่แล้วก็
มีห้าเก้า Little ใช่ป่ะ
อ่า Little ห้าเก้า
มี Fast Tag แต่ Fast Tag ก็แรงอยู่
ถูกต้อง อ่า Fast Track มันก็จะเป็นของค่าย DiMarzio อ่า
ไม่ก็ ไม่ก็โทนโซนอ่าโทนโซนมี Chopper อ่าใช่ครับ
Chopper ก็ได้ครับ ใช่ที่คู่หน้าเนี่ยที่ไม่ไม่ให้เจ้าของกีตาร์เปลี่ยนเพราะว่างบมันจะบานปลาย
อืมจะไหลยับเลย
คือมันจะไหลแบบท่วมอ่ะค่าโมก็ประมาณแบบหมื่นห้าอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
เออค่ากีตาร์สี่พัน
แต่ว่า สะพายนานๆนี่ very very good เลยนะแต่ว่าตัวเนี้ยก็เจ้าของอ่ะเขาก็ช่างตัดต่อของเราเอง
สบาย ใช่ อ่า
เขาก็ไปเล่น เล่นหลักเหมือนกันนะ
ใช่
ความรู้สึกเอาไปเล่นนี่เป็นไงบ้างครับคุณเว็บ
คุ้มครับพี่
คุ้มใช่ไหมคุ้มใช่ไหมก็คือพอใจในโทนนี้แล้วเนาะ
อ่า
ใช่
อืม
ถ้าจะให้เสียงดีขึ้นเนี่ยต้องถอดน็อตตัวนี้ออกด้วยนะครับผมเป็นเทคนิค
ใช่หรือเปล่า
เปล่าน็อตหลุด
อ๋อ
<laughs> มันเป็นเทคนิคส่วนตัวที่น็อตนี้ห้ามใส่อ่า
เออ ครับ
เรียกได้ว่าเอาไปเล่นกลางคืนแล้วก็คุ้มค่าจ้างครับ
อ่าโอโอเคโอเค
เออโอเคเพราะว่าเพราะว่าคุณได้เรทเท่าไหร่สองร้อย
แล้ว
แปดเออ
ตอนนี้มีงานเหรอ
สองร้อย ไม่มี
<laughs> ประมาณนี้
เออ
สรุปแล้วก็คือใครที่มองหากีตาร์ทางเลือกที่ราคาไม่เกิน
อืม
ห้าพัน บาท ตัวนี้ก็คือ
อืม
สี่พันสี่ร้อย บาทสามารถสั่งกับทางร้านได้เลยครับผมอ่าแล้วก็จะโมจะอะไรก็ทางร้านก็รับรับทำตัวผมก็ทำเอง
อืม ครับ ใช่ ลองปรึกษาพี่บอยดูว่าเอ้ยผมเล่นสไตล์นี้ผมจะไปต่อยังไงดีอะไรเงี้ยอืม
อ่าถูกต้องจะเริ่มจากไหนก่อนผมจะแนะนำให้ว่าถ้ามีงบเท่านี้จะต้องโมอันไหนก่อนถ้าแบบทิ้งงบมาทั้งหนึ่งก้อนเลยจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ใช่เพราะสุดท้ายแล้วการโมกีตาร์มันขึ้นอยู่กับงบประมาณ
อืม
เออคือ
แล้วก็รสนิยม
ถูกต้องใช่
ของของคนเล่นด้วยครับ
ใช่ครับ
อืมนั่นแหละ
อ่าก็น่าจะประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้แต่ว่าตัว Tele ก็ เดิมๆผมว่าก็ดีเหมือนกันผมเคยลองอยู่
ใช่
ตัว Tele นี่
เดี๋ยวถ้ามี โอกาสเลยนะมาถ้าเกิดกระแสคลิปนี้ดีก็เดี๋ยวเทเลเดี๋ยวมาเจอกันครับผมอ่า
very good ใช่ อืม Tele ต้องมา เพราะว่ากีตาร์ที่มันราคาประมาณเนี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทำทรง Tele ผมผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม
อาจจะเพราะว่า Strat มันอาจจะเข้าถึงง่ายกว่า
อ่าใช่มันจะเวอร์ไวกว่ามันรู้สึกว่า
ใช่
mass กว่า
โคตรเบาแหละเบาจริง
เบาจริง เบาจริง
โคตรเบา
จะงัดอ่า
ผมนึกว่า สะพายพวก Kiesel หัวตัดอยู่นะ เออ แต่ว่าเอาไปเล่นเอาไปเล่นจริงแล้ว ไหวบอกเลยว่าไหว
ใช่ สบายครับผมเพราะจริงๆผมโมในเคสแบบนี้มาเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปแบบ อัดไว้หลายๆคลิปมากที่จะเดี๋ยวจะย้อนย้อนมาลงให้
อืม เพราะว่ามีก่อนก่อนนี้จะเป็นที่เป็น mod เจ วี Custom เลยอ่า
อ่าใช่ไอตัวเนี้ยคือทำมาทำมานานแล้วทำมาประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็
อ่า อืม ตัวนี้จะเป็นตัวแรกๆของพี่เลยมั้ง
ใช่ใช่
ที่ที่ที่โมมา
ใช่แล้วมันก็จะมีแบบโมเต็มกว่านี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะลงคลิปให้มีคลิปอยู่
อืม เออ แต่วันนี้ผมผม จำได้ว่าลั่นหลายหมื่น
ใช่ตัวนั้นก็น่าจะจบประมาณหมื่นกลางๆอ่ะกีตาร์เท่ากับกีตาร์ตัวนี้สามตัว
เออ เออ เออ
<laughs> เจ้าของก็ยังใช้อยู่นะครับนันทุกวันนี้ใช่ใช่ลูกค้าเป็นเจ้าของก็ยังใช้อยู่
ใช้อยู่ใช่ไหมอืม อืม นั่นแหละครับ
อ่ะยังไงก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง
อืม
Boy ห้าเก้า Shop นะครับผมถ้าเกิดสั่งสินค้าก็แอดไลน์
ครับ
แอด บอย ห้าเก้า Shop ครับผม
หรือว่าในแอป Shopee
ใช่ก็มีจะมีสินค้าถ้าเกิดตัวไหนก็ ไม่มีใน Shopee หรือว่าอะไรเงี้ยก็ทักมาสอบถามทางไลน์ของร้านได้ครับผม
อืม inbox ครับ ครับผม
ก็ฝากติดตาม ช่อง YouTube ด้วยครับผม
อืมครับ
แล้วจะมีคลิปใหม่ๆก็เดี๋ยวเจอกันครับผม
ครับ
วันนี้ก็ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ